สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาววริษยาชัยโยธา รหัสนักศึกษา 010 วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าเราได้เรียนรู้อะไรกันบ้าง ในสัปดาห์ที่ 11 ค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนเราจะเริ่มนะคะ เรามาดูหัวข้อในการ reflection กันก่อนเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง 1 นะคะก็คือกิจกรรมค่ะ 2. ความรู้สึกความคิดเห็น 3. ได้เรียนรู้อะไรบ้าง 4. ประยุกต์ใช้ในชีวิต 5. ประยุกต์ใช้ในอาชีพครู 6. จุดเด่นวิดีโอ และ 7. สิ่งที่อยากปรับปรุงค่ะ ค่ะ เมื่อเราเข้ามาในห้องนะคะ สิ่งแรกที่ทุกคนจะทำนะคะ ก็คือการถ่ายรูปเซลฟี่เช็คชื่อค่ะ ซึ่งอาจารย์นะคะก็จะมีช่องทางให้เราส่งรูปโดยส่งได้ไม่เกิน เวลา บ่ายโมง 5 นาทีช่องทางในการส่งนะคะก็คือ Google Classroom ค่ะ ใครส่งหลังจากนั้นนะคะ ก็จะถือว่าสายค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เมื่ออาจารย์มาถึงห้องนะคะ ก็จะมีการทักทายกัน โดยหัวหน้าห้องนะคะ จะเป็นคนบอกชั้นเรียนค่ะ แล้วเมื่อบอกชั้นเรียนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ค่ะ โดยกิจกรรมที่ 1 นะคะ ชื่อว่า Stillness Practice โดยอาจารย์นะคะจะให้พวกเราปิดตานั่งสมาธิ และจะให้ตัวแทนออกมาพูดในส่วนของความรู้สึกต่างๆ ให้เพื่อนฟังค่ะ ในที่การพูดนะคะก็คือเพื่อสร้างกำลังใจและสร้างความรู้สึกให้แก่พวกเราค่ะ
สอบกลางภาค
หลังจากกิจกรรมนี้นะคะ อาจารย์ก็ให้พวกเราแสดงความคิดเห็นลงใน Padlet ว่าเรารู้สึกอย่างไรที่เพื่อนพูดค่ะ
ครับหลังจากที่เราได้สอบกลางภาคกันมานะครับ กว่าจะผ่านแต่ละวิชาได้เราก็ต้องอ่านหนังสือกันมาเยอะพอสมควรนะครับ บางคนก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน บางคนก็มาอ่านตอนเช้าเอานะครับ บางคนก็ก่อนเข้าห้องสอบ5 นาทีก็มีครับ แต่เชื่อว่าทุกคนทำข้อสอบได้ครับ เพราะห้องเราเก่งกันทุกคนครับ ก็วันนี้เราก็ได้มาครบทุกคนนะครับ ไม่มีใครเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับที่เรามาได้เจอกันนะครับ ครับวันนี้ก็แค่นี้ครับ
ค่อยๆลืมตา
โดยในส่วนของหนูนะคะ ได้บอกว่ารู้สึกอยากตั้งใจเรียนมากขึ้น แต่ก็แอบขำค่ะ โดยกิจกรรมต่อมานะคะ ชื่อว่า Movement Practice ค่ะ หรือว่า V Shape and Star Shape ค่ะ โดยอาจารย์นะคะได้ให้พวกเราแบ่งกลุ่มจากกลุ่มที่ทำกิจกรรมสอนเพื่อนและสอนน้องค่ะ หลังจากแยกตามกลุ่มนะคะ อาจารย์ก็จะให้ดูรูปและอธิบาย โดยแต่ละกลุ่มนะคะก็จะแยกกันทำกิจกรรมค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะสอนให้พวกเราได้รู้จักถึงการไว้วางใจซึ่งกันและกันค่ะ หลังจากเสร็จกิจกรรมนี้นะคะ อาจารย์ก็ได้ให้ตัวแทนโพสต์ภาพ กิจกรรม และโพสต์ปัจจัยที่ได้ทำให้งานสำเร็จในกิจกรรมนั้นลงในแพดเล็ตค่ะ โดยแต่ละทีมก็จะมีความคิดเห็นที่คล้ายคลึงกันและแตกต่างกันออกไปบ้างค่ะ โดยยกตัวอย่างทีมที่ 3 ของดิฉันนะคะ ก็จะบอกว่า การสื่อสารที่ดี การเชื่อใจกัน การสมดุลร่างกาย การวางแผนร่วมมือกัน ร่วมมือสามัคคีค่ะ กิจกรรมต่อมาชื่อว่า Content ค่ะ โดยอาจารย์นะคะจะให้นักศึกษาดูคลิปวิดีโอ ที่เกี่ยวกับจิตตปัญญาศึกษาทั้งหมด 2 คลิปค่ะ เราไปรับชมตัวอย่างคลิป และก็ดูบรรยากาศในขณะที่เพื่อนๆกำลังรับชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ คือกิจกรรมที่มีชื่อว่า มีปัญหาอะไรบ้าง โดยอาจารย์นะคะได้ให้นักศึกษาแบ่งกลุ่มตามเดิมค่ะ และช่วยกันคิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมมีอะไรบ้าง โดยส่วนใหญ่นะคะจะเน้นไปในด้านของทางจิตตปัญญาศึกษาค่ะ และเมื่อนักศึกษาคิดกันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะให้โพสต์ลงในแพดเล็ตค่ะ ต่อมานะคะ อาจารย์ก็ได้ให้นักศึกษาแยกประเภทของปัญหาต่างๆที่นักศึกษาหามาค่ะ โดยจะแยกออกเป็นประเภทใหญ่ๆและย่อยค่ะ โดยหลังจากที่แยกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะโพสต์ลงในแพดเล็ตเหมือนเดิมค่ะ หลังจากโพสต์เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะให้นักศึกษาพักเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ และกิจกรรมต่อมานะคะ ก็จะต่อเนื่องจากกิจกรรมก่อนหน้านี้เลยค่ะ หลังจากเราแยกประเภทของปัญหาแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะให้เราดูว่ามีปัญหาอะไรบ้างที่สามารถแก้ไขได้ด้วยจิตตปัญญาศึกษาค่ะ โดยแต่ละกลุ่มนะคะก็จะแยกออกเป็นปัญหาต่างๆ ที่สามารถแก้ไขได้ และโพสต์ลงในแพดเล็ตเหมือนเดิมค่ะ พิมพ์ เราขอถามหน่อย พิมรู้สึกยังไงกับกิจกรรมนี้หรอ
กิจกรรมนี้เหรอ ก็รู้สึกว่าเราแบบได้คิดได้แบบมีความสามัคคีร่วมกับเพื่อนดีครับก็แบบ เราได้คิดว่ามีปัญหาอะไรบ้างที่เราได้เจอมา ประมาณนี้ครับ
ชาน่ารู้สึกยังไงกับกิจกรรมนี้หรอ
รู้สึกว่าได้ทำงานกับเพื่อนรู้สึกมีความสามัคคีได้พูดคุยกันภายในกลุ่มค่ะแล้วก็สนุกมากๆ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่สองนะคะ ปัญหาด้านครอบครัว มีครอบครัวแตกแยก ความรุนแรงในครอบครัว ท้องในวัยเรียน ความกดดันจากคนในครอบครัว ปัญหาด้านจิตใจ การบูลลี่ อกหัก การปรับตัว เห็นแก่ตัว พูดไม่คิด ความสัมพันธ์ toxic ความเครียด โรคซึมเศร้า ทำร้ายตัวเอง สุขภาพ หมดไฟในการเรียน การทำงาน การไม่เข้าใจระหว่างบุคคล ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบ ไม่ยอมรับความแตกต่างของบุคคล
กิจกรรมต่อมานะคะชื่อว่าผังก้างปลาค่ะ โดยอาจารย์นะคะจะให้เรานำปัญหาของทีมที่เราเลือกมาว่าสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยจิตตปัญญาศึกษานะคะ มาทำเป็นแผนผังก้างปลาค่ะ โดยบอกสาเหตุหลักและสาเหตุย่อยต่อมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะโพสต์ลงในแพดเล็ตค่ะ โดยแต่ละกลุ่มนะคะก็ได้ออกแบบแผนผังก้างปลาที่มีรูปแบบต่างกันค่ะ และมีจุดเด่นเฉพาะแต่ละทีมค่ะ กิจกรรมต่อมานะคะก็คือกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้ค่ะ โดยอาจารย์นะคะจะให้ตัวแทนแต่ละกลุ่มออกมาเล่นเกมแก้วน้ำค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะก็จะส่งตัวแทนออกมา 5 คนค่ะ โดยจะมีเชือกและแก้วน้ำ เราจะใช้เชือกในการนำแก้วน้ำไปวางไว้บนโต๊ะและเรียงรูปแบบตามที่อาจารย์กำหนดค่ะ โดยใช้แค่1นิ้วนะคะ ที่จะจับเชือกค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ช่วยสร้างความซื่อสัตย์และการเชื่อใจกันและกันภายในกลุ่มค่ะ โดยจะมีการแข่งขันระหว่างกลุ่มที่ 1 และกลุ่มที่ 2 หลังจากนั้นนะคะ ก็จะนำกลุ่มที่แพ้มาแข่งขันกับกลุ่มที่ 3 ค่ะ สำหรับความรู้สึกและความคิดเห็นนะคะสำหรับวันนี้นะคะรู้สึกสนุกและมีความสุขมากๆค่ะได้รู้ถึงความสามัคคีการเชื่อใจซึ่งกันและกันการทำงานเป็นทีม โดยกิจกรรมที่ชอบที่สุดวันนี้นะคะก็คือกิจกรรม V-shape ค่ะเพราะกิจกรรมนี้นะคะทำให้เราได้รู้ว่าการเชื่อใจซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ โดยต่อมานะคะสิ่งที่ประทับใจในคาบนี้นะคะก็คือการทำงานร่วมกันกับเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะช่วยทำงานกันอย่างดีมากๆเลยค่ะไม่มีใครทำน้อยหรือว่าทำมากค่ะทุกคนทำเท่าเทียมกันหมดและช่วยเหลือกันในทุกๆด้านค่ะส่วนกิจกรรมที่ชอบน้อยที่สุดนะคะก็คือกิจกรรมเกมแก้วน้ำค่ะเพราะวันนี้นะคะได้เล่นไม่ทันจบเกมค่ะเนื่องจากหมดเวลาในคาบเรียนจึงทำให้รู้สึกเสียดายและรู้สึกเศร้านิดๆค่ะ สำหรับสิ่งที่เรียนรู้ในสัปดาห์นี้นะคะก็คือการทำงานเป็นทีมการช่วยเหลือซึ่งกันและกันการเชื่อใจกันและกันการหาปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมและหาวิธีการแก้ไขปัญหาด้วยจิตตปัญญาศึกษาค่ะ สำหรับสิ่งที่เรียนรู้ในสัปดาห์นี้นะคะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราก็คือการทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะหากเราไม่มีการช่วยเหลือหรือเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะการทำงานก็จะไม่สามารถบรรลุได้ตามเป้าหมายค่ะซึ่งการเรียนรู้ในวันนี้นะคะก็ทำให้เราได้รู้ถึงการเข้าใจและการช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ ต่อมานะคะก็คือการประยุกต์ใช้ในอาชีพครูนะคะสำหรับสิ่งที่เรียนรู้ในสัปดาห์นี้นะคะคิดว่าในอนาคตนะคะที่เราจะไปเป็นครู สามารถมีการสร้างกิจกรรมจากกลุ่มนักเรียนนะคะก็คืออาจจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มเพื่อให้ทำงานร่วมกันค่ะเพื่อให้นักเรียนนะคะได้เรียนรู้ถึงการช่วยเหลือซึ่งกันและกันและก็การเชื่อใจกันและกันค่ะและไม่แม้แต่กับนักเรียนอย่างเดียวนะคะในส่วนของการทำงานกับครูท่านอื่นด้วยค่ะการที่เราเชื่อใจกันช่วยเหลือ คนอื่นนะคะก็จะทำให้งานของเราบรรลุได้ตามเป้าหมายด้วยดีค่ะและทำให้การทำงานในอาชีพของเรานะคะมีความสุขค่ะ สำหรับจุดเด่นของวิดีโอนี้นะคะก็คือมีการวางแผนและทำตามลำดับเนื้อหาที่น่าสนใจใช้คำพูดที่เหมาะสมสำหรับหนูนะคะคิดว่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่น่าสนใจแต่อาจมีติดขัดบ้างเล็กน้อยแต่รูปแบบการ ออกแบบคลิปวิดีโอนะคะสำหรับหนูคิดว่าดีมากค่ะ ในส่วนของสิ่งที่อยากปรับปรุงของหนูนะคะก็คือการประดิษฐ์ตัวอักษรค่ะ เพราะหนูรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้คิดสร้างสรรค์มากพอค่ะ และทำให้รูปแบบของการประดิษฐ์ตัวอักษรยังไม่มีหลากหลายรูปแบบค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ อาจารย์มีกิจกรรมให้เราทำเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านความคิด ด้านใช้ร่างกาย รวมถึงด้านความรู้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย